ครับแล้วเรามาฝึกต่อนะครับ คราวนี้จะเป็นกลุ่มคอร์ดที่มีทั้งหมด 4 คอร์ดด้วยกันนะครับ คอร์ดแรกเป็นคอร์ด C คอร์ดที่ 2 เป็น A minor คอร์ดที่ 3 เป็น D minor คอร์ดที่ 4 เป็น G7 แล้วก็เริ่มจากช้าๆนะครับ เป็นดีดลงหมดเลยนะครับ 1 ห้อง 1 2 3 4 แล้วก็เปลี่ยน 1 2 3 4 เปลี่ยนคอร์ด 1 2 3 4 เปลี่ยนคอร์ด 1 2 3 4 ทำแบบนี้จนกว่าจะคล่องนะครับ แล้วพอคล่องแล้วเราก็มาฝึกเป็นการ strum แบบลงลงขึ้นขึ้นลงก็ได้นะครับ เป็น C ลงลงขึ้นขึ้นลง A minor ลงลงขึ้นขึ้นลง D minor ลงลงขึ้นขึ้นลง G7 ลงลงขึ้นขึ้นลง ฝึกแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆเนาะ ลองฝึกดูนะครับผม